สวัสดีตอนเช้าค่ะ โอ้ เสียงลูกก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เจ็บคอเฉยเลย โอ้ย <coughs> สงสัยต้องตรวจโควิดแล้วล่ะ โอ้ ตื่นขึ้นมาก็อยู่ที่ Tronheim นะคะ เพชรก็อยู่บ้านเพื่อน เพื่อนสามี บ้านเขาติดทะเลค่ะ เมื่อคืนนี้ก็กะว่าจะได้เห็นแสงเหนือนะคะ สรุปไม่เห็นนะคะ แสงเหนือไม่มา เพราะว่าเมฆเยอะค่ะ วันนี้ก็อากาศก็จะแบบว่าทั้งแดดมั่ง ฝน อ่า เมฆมั่งอะไรเงี้ย ก็มาลุ้นกันต่อไปค่ะ คืนนี้เราจะเห็นแสงเหนือกันไหมคะ อาหารเช้าก่อนเลยค่ะ ไม่ได้ทานอาหารไทย มาม่า มาม่ายำยำนะคะ มันคือบะหมี่ยำยำ ต้มยำรสกุ้ง <coughs> โอ้ย มาค่ะ ได้เวลาทานแล้ว <coughs> ร้อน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  จะเค็มไปนิดนึง สงสัยต้องเติมน้ำค่ะ สองห่อนะคะ อืม ตื่นมาพร้อมอาการเจ็บคอนะคะ เดียนก็จะจัดการตรวจค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นไข้ทับฤดูหรือว่าอะไรนะคะ เพื่อความรวดเร็ว เอาให้น้ำยาถึง มาลุ้นกันค่ะ โอ้
Om vi tar to timer og sånn, da tenker jeg at
สรุป นะคะสรุปก็คือ
for det er
ไม่ ติดโค
det er sånn som har spesielt bare med bare de kule tingene, ikke heltids
วิดค่ะรอดไป ตอนนี้เพชรก็นั่งพักผ่อน สามีวางแผนนะคะ ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนกับเพื่อนๆ เจ้าของบ้าน เจ้าของบ้าน
Da hvis dere ikke er ferdig med det, så
ดื่มกาแฟค่ะ
kan kutte fire timer
กาแฟ ผสม
på det. Det kan kanskje spise
โอวัลติน
på,
อืม เพราะว่าที่นี่ไม่มีเครื่องทำกาแฟ จากอากาศดีดีอยู่นะคะ พายุหิมะก็ถล่มค่ะ นั่งชมวิวสวยๆนะคะ สักพักค่ะ สักพัก คุณดูค่ะ หิมะถล่มค่ะ มองไม่เห็นอะไรเลย เห็นไหมคะ <laughs> นี่คืออากาศไวทองค่ะ อากาศไวทอง มีแต่หิมะ อ้าว แดดออกอีกแล้วพี่น้องค่ะ เดี๋ยวตก เดี๋ยวแดดนะคะ บรรยากาศค่ะ ชมค่ะบรรยากาศหลังจากที่หิมะตกเสร็จนะคะ โอ้เพชรนึกถึงบรรยากาศแบบนี้เพชรนึกถึงภูเก็ตมากเลยค่ะ คือฝนตกเสร็จแล้วก็แดดจะแจ้งขนาดประมาณนี้นะคะ แต่ที่นี่เป็นหิมะตกค่ะ
ค่ะหลังจากที่ทำภารกิจส่วนตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ออกเดินทางค่ะ เพื่อที่จะไปเที่ยวในเมืองค่ะ ส่วนเพื่อนสามีก็ทำงานนะคะ วันนี้เขาไม่ได้หยุดค่ะ เขาจะมาเจอพวกเราอีกครั้งเมื่อเขาเลิกงานแล้วนะคะ มาชมบรรยากาศในเมือง Tronheim กันค่ะ ว่าในตัวเมืองจะมีสภาพเป็นอย่าง
Jeg kobla på wifi, jeg.
ฝรั่งจ้า Hva William skal drikke da?
Skal du ha to smoothie?
Å, du vil ikke ha?
Nei, jeg skal ikke ha.
Søtpotet. อืม มันเทศทอด Ja, kjempegod. Mm.
Kanskje du skal gå og spørre om smoothie?
อืมเรารู้สึกเหมือน tourist เลยนะคะตอนนี้ กำลังเดินเล่นค่ะ แดดออกวิวสวยมาก เห็นแต่สาวๆวัยรุ่นสวยๆหนุ่มๆข้างหลังด้วยนะ ขณะนี้เรากำลังเดินนะคะ เราจะเดินไปหาที่ทำช็อกโกแลตค่ะ ที่มือชื่อเสียงของที่นี่
Look at this building.
อะไรฮะไม่ใช่
Se, kult, takk. Se opp. Se opp. Der.
โอ้ โอ้ very spennende. It's a beautiful. This is the tour guide. Hørte du det? Bare is. มันคือน้ำแข็งนะคะ โอ้สุดยอดเมื่อเรามีแสงแดดค่ะ นี่คือเมือง Tronheim เดินยังไงก็ยังไม่ถึงจุดหมายนะคะ เพื่อนๆค่ะ <laughs> เดินไปเรื่อยๆค่ะ ก็คือมองตรงนี้ก็คือเป็นบ้านสมัยเก่าๆนะคะ เขายังเก็บไว้อยู่ค่ะ ก็จะเป็นทรงคล้ายๆกับโรงเก็บเรืออะไรประมาณนี้ค่ะ
Gått helt opp i tårnet.
ดะ
Ja, helt til toppen.
ตอนนี้เราจะมาเยือนนะคะ โบสถ์ที่มีชื่อเสียง และก็เก่าแก่ที่สุดที่ Tronheim นะคะ เรียกได้ว่าพระเจ้าช่วย ยังสวยงามจริงๆค่ะ สถาปัตยกรรมของเขานะคะ สามีเพชรกับลูกๆล่วงหน้าไปก่อนนะคะ
Ja.
ในที่สุดเราก็มาถึงฝั่งข้างหน้าแล้วนะคะ ดูค่ะ ว่าสวยงามขนาดไหนคะ โบสถ์เก่าแก่นี่คือฝั่งข้างหน้านะคะ ข้างหลังที่เพชรมาเมื่อกี้ก็จะเป็นด้านหลังค่ะ ทีนี้เราก็จะเดินทางต่อค่ะ เราจะเดินทางไปที่รถนะคะ แล้วก็เดินเที่ยวชมเมืองไปเรื่อยๆค่ะ ดูว่าที่ Tronheim เขามีอะไรที่ขึ้นชื่อ สองคน โอ้ เซเวอร์เดนดะ <laughs> การเดินเล่นของในของเมืองนี้นะคะ ถนนหนทางแย่มากค่ะ ไม่มี ไม่มีหินโรยนะคะ มีแต่น้ำแข็งเอาโรยไปด้วยน้ำแข็งการเดินต้องระวังค่ะ เพื่อนๆดูค่ะ อู้อู้ดูนกกระจิบด้วยนะคะ ยะ นี่เลยค่ะบรรยากาศ เดี๋ยวเราจะไปดูหนังกัน คิดว่าน่าจะไม่ได้ดูหนังนะคะ ไปเข้าห้องน้ำมากกว่า Tronheim Torg ก็คือเอ่อ Tronheim เมืองที่เขารถไฟค่ะ รถไฟ ก็หัวลำโพงนั่นเองนะคะ
Du kan kjøpe kort.
Er det Trondheim tuk-tuk?
Det er sånn
William?
Å styre, liksom?
Veldig lett. Det er sånn for lett.
Det er ikke bare bare å gå rundt der. Det er is overalt, da. Du går på vann og sånn hele tida.
Ja.
Det er den.
ดิดิ
Det er liksom hovedhandlegata.
Det er faen meg tryggere å sykle enn å gå her. Det er jo faen meg sånn mye av den grusen har jo synket gjennom isen òg, ja.
Er det vondt? Er det vondt eller ikke? เจ็บไหม เลี่ยมนั่งอยู่บนตะปูนะคะ นี่คือตะปู <laughs> Jeg skal ta bilde, ok? Nei.
Ja. Ja. Det er en vekstang. Da må du se at det det er neste kontor hvor du tar der. Ja, se at det er neste kontor der.
Hva er det der, William?
Der, og så er det kontor.
Hallo, hallo. Jeg hører det er bra.
Det var sånn telefonsystemet var i gamle dager.
นักอวกาศนะคะ
Der er Tiril.
Oi, shit, en tornado. Åh. Jesus, ikke Nei, pass dere! Det er en tornado.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Ja.
Ja, nei. Skal vi se om det går. Nei, du skulle ned. Du skal opp. Nå kan du opp til Se. Så får du den til å gå opp og ned, avhengig av hvordan du lager trykk, trykket på den.
Aha.
Det er magi.
Hva er det? Mener du? Bege. Hva gjør du, William? William, hva er detนะ Lage strøm.
Er det Elias, eller?
Jobber du som gravemaskin, William? Grava og grava. เทคนิค museum นะคะ เทคนิค museum เห็นไหมคะ มีกีตาร์มีอะไรเยอะแยะ ตรงนี้เขาสอนอะไรไม่รู้ Hva gjør man detนะ <laughs> เห็นไหมคะ
Lyset der. Ja, du må få lyset via alle speilene, så det går inn i lyset. Ja, så må det være det. Og så sånn. Nei, den skal gå sikkert der. Åh, det er vanskelig, ass. I to sekunder, da. Skal vi se, da. Der, nå starter vi.
ค่ะ หลังจากที่เพื่อนได้มาเจอกับเพื่อนของแฟนและก็ลูกสาวแล้วเราก็พากันเดินทางค่ะ มาที่มิวเซียมเนี่ยค่ะ เป็นสำหรับเขาเรียกว่าอะไร เทคนิคมิวเซียมค่ะ ก็ให้ความรู้ในเรื่องต่างๆนะคะ อย่างตรงนี้ที่สุดท้ายนี่ก็คือจะเป็นเรื่องของร่างกายค่ะ ก็จะมีส่วนของร่างกายต่างๆที่เขาไว้สอนเด็กนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้ค่ะ มาเจอกันคลิปหน้า มาดูว่าคลิปหน้าเพชรจะพาไปเที่ยวที่เมือง Tronheim ส่วนไหนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ